สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มี เอฟ ซี นะครับ บอกบ่าวเฒ่านะครับท่านผู้ชมครับ ให้มาขอพร ล้วงไหนะครับ ขอโชคลาภพัฒนา นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา
มันกำลังเมื่อได้นั่งเดี๋ยวป้าถือ
นะครับ เอาคือได้ยิน
ป้าเดี๋ยวป้าบ่
เสียงว่าได้ ได้เลขมาทางไหนเจ็ดสองแปดเจ็ดแปดสองในมัตตไส
มามาจาก
แหม
มา
มันออกอะไรแม่
มันออกมาเมื่อหันแหม
แม่นบอเอ้า
เออมาสามตัวว่าพากันซื้อ
มันออกวังหนึ่งเจ็ดสองแปดโหลดไปกับเล่าอะไรไปกับเล่าอะไรบอกกับผู้นี่ไป
ไป ไปกับยายบ่ โอ้
เล่าเป็นคนจุด
อืม
วัดเนี้ยก็บ้านบ้านดอนตาลแหม
เพิ่งได้อยู่นี่ได้อยู่นี่ก็ได้ศูนย์แปดสองอ่ะน่ะ
ครับ
บ้านบ้านดอนตาล
อ๋อบ้านอ่าดงมันบ่
บ้านวัดป่าดงดอนตาลอหย่างอะนะ
วัดป่าดง อ๋อไปไปพุ่นบ่ไปจุดธูปอยู่พุ่น
แม่นจ้ะ
โคตรหลายบ่
หลายจ้ะ
ผมว่าจะไปอยู่เด้
หลายคนหลายก็เลยไปอธิษฐาน
ครับ ครับ
ก็เลยไปจุดธูปออกมาเลยเจ็ดสองแปด
อืม ซื้อบ่บัตรนี่
บ่
เอา
บัดนี้อีกไปไป
ขอ ขอเพิ่นแล้วคือบ่ซื้อ
ไปไปอันนั้นอีกได้หกเจ็ดบ่ตรงของเจ้าของได้ทั้งบนทั้งล่าง
บ่ตรง โอ
ไปผาแด้น
บ่
ไปทางใดได้หกเจ็ด
ไปเอียงก่อนล่ะ
ของเจ้าของก็ยังส่งอยู่เนาะ
ไป
ไปทางใดได้หกเจ็ด
ไปบ่แม่นผาแดนไป
เพราะว่าได้ไปเบิ่งเบิดซุหม่อง
ไปอีหยังก่อนฮะ
ยาย
ไปเอียงก่อนล่ะเฮ้ย
เจ้ากู้พาเจ้าก็เห็นที่ข่อยบ่ได้กู้ข่อยบ่เห็นเนาะ
ไปคู่ไอ้ข่อยไปหยังก่อเฮ้ยยายเอา
เขาก็เอิ้นไปเบิ่งหมดทั่วประเทศไทยโอ้ยไปหนองบัวลำพู
วางหนึ่งนะ โอ้ บ่
บ่
นู่นไปอันนั้นนู่น
แม่น อันไปอัน
ไปทางสกลนครพุ่นน่ะทางนครพนมพุ่นน่ะ
ไปวางหนึ่งนี่นะ ไปอีหยังก่อตู้ยายบัว
เคเค
ฮะ
ไปหยังก่อวัดหยังก่อเฮาไปวางหนึ่งแหม่
ไปยังมั่งอัน
อัน วัดอันนี้ทางมุกดาหารนี่แม่ค่ะ
บูดอาหาร
เออเออ
โอ
น่ะอีหยังก่อล่ะ
มุกดาหาร
้
มาพาใหญ่หวะ บ่แม่น
บ่แม่เออเออ
ผู้ผาล่มโอ้บ่แม่นอันอิหยังก็
โอ้ผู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 ้อันอันผู้มโนลม
มาโล
ผู้มโน
อืม
ผู้
ลม
ได้หกเจ็ดมาพร้อม
มโนลม ได้หัวเกียรติก็สองแปดอีกย่ำให้อีกซ้ำ
ได้หก
เอา
สองแปด
ใดไปอธิษฐาน
โอ้
อธิษฐานโยนอันบาทนะว่าอัน
เอามันบ่ตรงกับ
ครับ
มันบ่ตรงกับของเจ้าของ
เลขที่ออกหกเจ็ดอีหลีก็
ครับ
ให้โยนบาทกำเบียนหนึ่งโยนเขาเบิดสู่บาท
อืม
โยนขนาดโยนไก่ๆยังเขาโยนเล่น
บาทจังไหนคือได้เลขหกเจ็ดกับสองแปดขึ้น
ไป อธิษฐานทูบไปเอามางวดก่อนก็ถือสามตัวบ่ซื้ออีกงวดก่อน
อืม
งวดก่อนนี่ก็ถือกสามตู่ถือกกันไม่นั่งเนาะ
งวดนี้ก็พาพาไปอีกเบิ่งกูสิพามึงรวยพาว่าก็พาไปอีกื
อืม อ ม
ไปไปจุดโลดขอสองตัวได้สองตัว
อืม
หกเจ็ดโลด
หังว่าเอาขอเพิ่นได้ไหม
บ่เอา บัตรอีกผู้หนึงได้ศูนย์สองแปด
เอา เลขปูเฮามืองานก็เห็นอยู่ผาอยู่ดิ
เห็นสองแปดอันนี้ก็เห็นอีกเพิ่นมาย่ำให้อีกนี่เพิ่นเอิ้นมานี่
เบิ่งเห็นสองแปดอยู่ ผมเอาแต่เลขหาสองเนาะว่าเผื่อไก่เคียงมันมันสองมันแปดสอง
โอ้ยอันนี้ก็เห็นสองแปด
อ
อันมันืไปเอาแตะมือเพิ่นบาดนี่
ม ครับ
หาสองคือกัน
โอ
อืม้
ย
นำหาสอง
เอาแต่มือ
เอา
อันเนี้ย
มือนี้จะ
บ่แม่นดอกบ่าวเฒ่าเฮากับเฮากับบ่สลาดเพิ่นเขียนจังซี่เขียนจังซี่เขียนจังซี่เขียนจัง
จังไหนแม่ ครับ
แปดที่นั่น
ซี่
อืม
อันตอนอันตอนลงเมื่อนั้น
เออเพิ่นเขียนลบไปลบมาจังซี่
ครับ
แปดคู่ไปเบิ่งได้คู่ไปยังว่าแปดอยู่เอาเกือบ
เออ เบิ่งดูเพิ่น
อืม
เอาเกือบเพิ่นมาน่ะแม่นนะ
เขียนจังซี่แม่นบ่ นี่เขียนจังซี่แปดค่
ครับ
เกือบ
ะค่ะเขาเฮ็ด
อืม
ผู้ให้อยู่ผู้หาถือ
เอาว่าล่ะทูบยัง
เอางวดนี้นะครับแต่ว่ามือนี้จะมาขอเล่าน้ำองค์ปูเพิ่นเพิ่นว่าให้มาล่วงไหแน่ท่าน
ล่วงได้เด้ออันเบ้าเฒ่าเอ้ย
มือ มือนั้นผมมาล่วงก็ได้ผมกับมาล่วงได้แปดสองสองหนึ่งนี่ครับ
นั่นน่ะ
ได้แปดสองมือนั้นมาขอเล่าได้แปดสองสองหนึ่ง
เอาเอาไปไปล่วงไปล่วงให้
ไปไปล่วงที่เมื่อนี้ไป
อ่า
บ่ค่อยนำ
เออน้ำ
ขามเบ้าดูมื้อนี้
น้ำผู้ใดนะ
เอานะครับผม
นำข่อยเอาใส่
ครับจังเข้าไป เอฟ ซี เพิ่นมานะครับบ่าวเฒ่ามาขอโชคน้ำองค์ปู่อีกแน่นะครับ
ได้
ล้วงไห
ขนาดไปอันผู้
นะครับ
อันไปอีหยังก่อผู้อันอีหยังก่อเข้าขึ้นไป
เอา เดี๋ยว
หาสามก็ได้มา
นะครับ
เต็มตัว
นี่เด้อมาบูชา
บ่ซื้อ
นะครับบูชาไอ้
หาสาม
ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
มื้อนี้ก็ได้สองแปดอยู่
เอาท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ตายก็ลาบ่ช่วย
กะอ่า
ค่ารถคนละสองร้อยพรุ่งนี้
เฮ็ดบุญเอ่อบูชาไอ้
ไปไป
ไปภูมโนลม
อันนี้ น้ำปูเพิ่นนะครับผมดอกไม้ธูปเทียน
เฮ้ย
เอาพี่น้องเพิ่นมีบริการ นะครับผม
น้ำมันพร้อมเด้อ น้ำมันใต้ตะเกียงพร้อม
น้ำมันบอกพอบ่แม่
มันแห้งเลียงเลียง
อืม อ๋อ ครับ ไปท่านผู้ชมนะครับไปขอโชคน้ำปูอีก มือนั่นไทย เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับบ่าวเท่านี่ล่วงนะครับ ล้วงไหได้แปดสองสองหนึ่งนะครับมื่อนี้เอาซีโตคือเก่านะครับ มาแปดสอง มาแปดสองตรงๆมาบนท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ากับมื่อนั้นมาขอเล่า นะครับมือวัน วันพุธบ่นะครับเนาะ แม่นบ่วันพุธเนาะที่มา
แมน
เอาท่านผู้ชม
วันพุธอะ
เอามาขอโชคน้ำปูอีกนะครับ นี่ครับมีท่านก็มีอ่ะตรงที่จุดธูปจุดเทียนนะครับท่านผู้ชม จุดธูปจุดเทียน เอานะครับ ขอโชคน้ำกันนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนะโมสามจบกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ สาธุ นะครับ สาธุองค์ปู่กับลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องให้ท่านผู้ชมนะครับให้เพิ่นได้โชคเด้อขอโชคสามตัวตรงสองตัวตรงเด้อปู่เด้อเอาลวงให้น้ำกันท่านผู้ชม นะครับ สี่ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับท่านผู้ชมตัวแรกสาธุเด้อปูเด้อ สองครับ สองมาแล้วตัวแรก ครับ ตัวที่สอง เจ็ด กับ เอาตัวที่สาม สาธุเด้อปูเด้อ สองเจ็ดเก้า อีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอาสองเจ็ดเก้า สาธุเด้อปูเด้อ ศูนย์ สองเจ็ดเก้าศูนย์ สามตัวเด้อปูเด้อสามสามตัวแตกสองตัวแตก ลาวพัฒนาวันนี้นะครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ ขอโชคน้ำปูเพิ่นแล้ว นะครับ สาธุเด้อปูเด้อ นะครับ สองเจ็ดเก้าศูนย์นะครับท่านผู้ชม ขอโชคน้ำองค์ปู พญาศรีสัตนคราชนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่ามื้อนี้ให้บ่าวเฒ่ามาล้วงไห นะครับเนาะ ครับก็เดินทางมา มาถุงฝนมาหาปู นะครับกับมื้อนี้วัน วันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชมครับ อ่าล้วงไหได้ สองเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ อยู่ข้างแม่น้ำสงครามห้วยสงคราม นะครับ นี่ครับ สาธุเด้อปูเด้อ นะครับผม ได้มาแล้วแม่ <coughs> สองเจ็ดเก้าศูนย์ สามตัวแท้ๆละ <laughs> บ่ได้ฟ้อนจากเทียนบ่แม่ เอาท่านผู้ชมครับ สองเจ็ดเก้าศูนย์เด้อนะครับเนาะขับเล่าพัฒนามื้อนี้ก็ให้เฮงๆนะครับให้ได้โชคทุกท่านเอาพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ